เปิดแล้ว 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 เปิดรับนักศึกษาใหม่ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก สำนักพัฒนาสังคม กรุงเทพมหานคร เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มากกว่า ยี่สิบ วิชาช่าง เพื่อสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ สนใจสมัครด้วยตนเองตั้งแต่บัดนี้ หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ด่วน เปิดแล้ว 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 เปิดรับนักศึกษาใหม่ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก สำนักพัฒนาสังคม กรุงเทพมหานคร เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น มากกว่า ยี่สิบ วิชาช่าง เพื่อสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ สนใจสมัครด้วยตนเองตั้งแต่บัดนี้ หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม โทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ สาม ด่วน